Wearing what we wore
ขึ้นมาบนอันนี้แล้วอ่ะ
on the day that we were born.
เมฆ
'Cause I just wanna slow down.
โอ้
There's no one else around now, no. We just gotta slow down. Yeah, there's no place to run to now.
เอ้ยมือเหลี่ยมสี
<laughs>
ไอ
เขาให้เอามาเปลี่ยน
อืม
สาขุดแล้ว โอ้โห
โอ้โหอะไรคะ
น้ำท่วมนาเป็นที่เรียบร้อย ทำนาไม่ได้แล้ว ก็ ว่าจะทำนาไม่ใช่เหรอ
หืมยัง
ตรงเนี้ย
เอาสวัสดีก่อนนะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Na Ta Sai Organic Farm นะคะ
วันนี้วัน
วันนี้วันเสาร์ที่ 20
อืม ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
โอ้ย บ่ายสามครึ่ง
แบบปกติเรามาช้าทำไมวันนี้ มาสายจ้ะเนี่ย
ก็คือเลิกดึกเลิกเช้า ไม่ไหว ก็เลยเพิ่งมาตุเลตุเลมา แล้วก็แวะไปเรื่อย แล้วก็ซื้อต้นไม้มาด้วย
เอาอีกแล้วเหรอ
ใช่
มีต้นไม้อะไรบ้าง
ลงตรงไหน ลงตรงนี้ก็ได้เนี่ย เอาจริงๆ ลงตรงนี้ก็ได้เนี่ย
เอาอะไรจ๊ะ
ไม่ต้องเดินไกล
เอาอะไร
ปลูกเลยนะ
ปลูกอะไรจ๊ะ
ที่เราซื้อมัน
ซื้ออะไรมาบ้าง
ซื้อขนุน ซื้อมะพร้าว ซื้อมะละกอ คือของกินได้ทั้งนั้นเลย
อืมซื้อไปกิน
ซื้อไว้กิน
โอเคแล้วดูสถานการณ์เราที่เป็นไงเนี่ย
ว่าแต่ลอยเป็ดอีกแล้ว
ฮะ
ลอยคอยังได้อะไรเนี่ย <laughs> รอคอยลอยคอ โอ้ตายดูจะถึงนี่แล้ว โอ้โห ถึงคณาทำไงวะเนี่ย แต่อยากรู้ว่าทำไม เดี๋ยวเราไปดูตรงอ่างกันว่า น้ำเยอะแค่ไหน เพราะว่าครั้งที่แล้วน้ำก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ แต่ว่ามันจะเยอะอีช่วงตรงเนี้ย ทำไมมันไม่ไปตรงนี้ก็ไม่รู้
โอเคก็เดี๋ยวไปแปลงร่างกันก่อนวันนี้เราจะไปปลูกอะไรทุกบ้างตรงไหนกันก็ไม่รู้ก็ไป
ไปดูที่ก่อนจะปืลูกอะไร
ซ้อต้นไม้กันที่ไหนมานะ
ไก่คู่
ไก่คู่คลอง
คลอง14มั้ง
14มั้ง
<laughs> มันไม่ค่อยจำไม่ได้
หาไผ่มานานก็คืออยากได้สุดท้าย
ได้มาบ้องหนึ่งอย่างยาวเลย
ได้ ได้
บ้องหนึ่ง
กับอีกคันนู้น
เนี่ยคันนี้มาอีกแล้ว
<laughs> ดูว่าจะตัดหญ้าสงสัยคงไม่ได้ตัดแล้ววันนี้
สามารถ
คงจะไม่ไหวละ
ไม่ไหวน้ำเยอะปลูกแค่ปลูกเป็นพิธี ที่ซื้อมา
โอเคไปแปลงร่างกันก่อน
ประมาณ 10 กว่าต้น
เจอกันอีกที
ตอนนี้เรากำลัง
เนี่ยที่ถอนกันเนี่ย
จะไป เอา พืชสวนนาไร่
แม่ขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ
ผักสวนครัวอุ๊ยอันนี้
ขึ้นไวอยู่แล้ว
อันที่เราถอนไปอาทิตย์ที่แล้ว
Wow.
เป็นไงล่ะไฮโซเลย โล่งเลย
ขึ้นมาแล้ว
มันก็ขึ้นมาอีกแล้วโอ้ยแต่ อย่างนี้มันจะทันกินพวกมันไหมเนี่ย <laughs> เจริญเจริญ เอ้าถอดเหรอ ดูทรงติดตีนนะ
เออ
เบียร์ถอดรองเท้าไหม
เบียร์มันถอดก่อนแล้วอีก
เอาเหรอ
เราไม่ถอดเหรอเฮ้ยแล้วงั้นเราหิ้วไปด้วย
ต่อไปตรงเนี้ย
ลำบากแล้วเรา
ทำไมอ่ะ
ถ้า ต่อไปถ้าเกิดว่าฝนตกพี่ต้องหาที่ระบายน้ำออกแล้ว ไม่งั้นตรงนี้ ท่วมหมดเลยนะ
มันก็ท่วม
ก็พี่กะให้มันท่วมไงแล้วเดี๋ยวเราจะไปตรงโน้นเอาน้ำเข้านู้นกัน เขาบ่อใหญ่โอ้ย
อะไรหุยอะไร
บ่อใหญ่
ใหญ่หายมีแต่บ่อ เหมือนเดิม
สูงขึ้นเยอะแล้วนะ
เหรอ
ทำไมน้ำแดงจังวะ
โอ้โหดูน้ำอันนี้ดิ ขึ้นมาบนอันนี้แล้วอ่ะ กุ้งลงไปล้างมือไม่ได้แล้วเนี่ย
โอ้โหน่าไหว้มากเลยอะ น่าไหว้นะ
น่าไหว โอ้ยต้นไม้ของข้า
เป็นไงจ๊ะ
เขียวขจี สวยนั่นต้นใหญ่กล้วยหุยกล้วยงามงาม
ไหนวะ
น่ะ กล้วยหอมแน่เลยไม่กล้วยหอมก็กล้วยไข่อ่ะ
โอ้ยนุ่นคอหักไปแล้วอ่ะ
ฮะใครคอหัก
นู่นน่ะ
ใครทำ
ไม่รู้อ่ะ
มาดูน้ำ
นี่อะไรถ้าบรรยากาศแบบนี้น่าอยู่
ไอ้เบียร์มันต้องฟันทิ้งอ่ะ
เสกบ้าน
ตายเหรอ
เราไม่ได้ปลูกนะข้าวเนี่ยมันขึ้นเอง สงสัยเขารู้เราปลูกไม่เป็น <laughs> โอ้ยน้ำท่วมขึ้นถึงนี่เลย เป็นนาข้าวเลย และอย่างนี้เราก็มีข้าวกินฟรีอะเด็
ไหม
โอ้โหย
อยู่ใช้แรง
เมฆมาเขียวอีเลย โอ้
น้ำขึ้นมานี่เลย
เออ เป็นนาข้าวเลยเต้ย
ก็เดิมมันเป็นนาข้าว
โอ้โห นี่โตเร็วจริง ทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย
ปลูกตรงไหน
ปลูกอย่างเดียว ปลูกตรงไหนเหรอตรงเบิงนู้นดีไหม
เชือกฟางอย่างเนี้ย
น้ำเยอะใช้ได้ บ่อใหญ่ บ่อใหญ่ ยอดเลย บ่อเล็กไม่สูงขนาดไหนวะเนี่ย นี่นะคะ เอาไม่อยู่เลยมันหนักหนักหัวมันปวดหัว ไม่บอกปวดหัว <laughs>
ต้นกล้วย
ฮะ
มะพร้าวพี่ปลูกนี่
มะพร้าวก็ริมๆหน่อย
เดี๋ยวก่อนเอาขนุนก่อนนะ
นี่มะพร้าวนู่น รอดไหมเนี่ยไอ้หลุมนั้นนะมันตายในหลุมนั้น โตมากเลยทุกต้นเลย
ประมาณต้นไม้โตทุกต้นเลยแต่ว่าหญ้าก็ขึ้นเต็ม
อันนี้อะไรถอนออก ก็จะพืช
วัชพืชตัวร้าย มากับอะไร โหโกโก้ฉัน ใบไม่เหลือเลยลูก หยิบอะไรจ๊ะ
มันมีต้นไม้กี่ต้นอ่ะ
โอ้ยเยอะแยะเลยอ่ะ
ร้านแรก10ร้านที่2
ล้านสองประมาณเท่าไหร่
มะพร้าว
45
10กว่าเกือบ20มั้ง
เหรอ5 6โอ้ยคลองอโนดาตฉัน
เฮ้ย ชี้จุดก่อนเดี๋ยวฝนตก นะ
ก็เล่นไว้ก่อน
มาชี้จุดดีจะได้ขุดเลย
ไปดิไปตรงนู้นตรงนู้นว่ะ
มะพร้าวเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนตรงนี้
มะพร้าวมันลงน้ำได้ป่ะ
ได้
ได้ป่ะ
มะพร้าวก็อยู่ริมๆตรงนี้ไง
นั่นแหละ
มันลงน้ำได้ป่ะวะ
แต่มันไม่มีที่ให้มันลงแถวนี้แล้วอะ อุ้ย
ทะเลสาบย่อมๆชัดๆ
ทำไมน้ำสีนี้สวยจังเลย ไม่ได้น้ำเยอะเลยอ่ะ ได้หญ้าด้วย <laughs>
ตรงไหนดีวะ
และนี่คือฝน และนี่คือ
ตรงไหนดี
ตรงไหนดี ไม่รู้อะตรงนี้ก็ได้หมดอะได้เกือบทุกพื้นที่อะ แต่ตรงนี้จะไว้หน้าบ้านนะ
โอ้โห ทำไมน้ำใสอย่างนี้ ทำไมน้ำสีสวยอ่ะ โอ้โห บ่อนี้คือ ขึ้นมาครึ่งบ่อแล้ว จะเต็มแล้ว เกินครึ่งเลยมั้ง โอ้โห เอาให้ดู มุมสูง เนี่ย น้องไม่ตาย เนี่ย ไม่น่าเลย ดึงไปตั้ง1 2ต้น3ต้น4ต้นนี่ และนี่คือหลุม เตรียมไว้ให้กับต้นขนุนต้นโน้น แล้วก็อีกหนึ่งหลุม อันนั้นปลูกอะไรอ่ะ นี่เหรอ
ใช่ปลูกอย่างนี้หามาแล้ว
เหรอ
มันต่ำไปอ่ะพี่เต้ย
ให้มันสูงให้มันขึ้นหน่อยเฉียงๆสัก45 องศา
ประมาณนี้ได้ปะ
นั่นแหละ มันให้มีโอกาสตั้งขึ้นมั่ง
เดี๋ยวเอาดินใส่
ชีวิต โอ้โหลาขึ้นเลย
โตไวๆนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามากินผล
ฮะ
โตไวๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามากินผล
โอเค อาทิตย์หน้าก็ได้กินแล้ว และนี่ก็คือ เทคนิคของคุณเต้ยนะคะ
เต้ยมือ หลุมมันตื้นไปป่ะเนี่ย
รากมันอยู่ข้างล่างนี้เดี๋ยวเอาดินกบ เอาดินกบให้มันสูง
มือ
โอ้มันจะกบต้นอยู่แล้ว ลองดู
บ้านโน้นเขาปลูกได้เราก็ต้องปลูกได้มันต้องไม่ตาย
บ้านไหน
นี่ฝั่งนู้น
เหรอเขาปลูกอย่างนี้เหรอ
เขาว่าปลูกแบบไหนเราไม่รู้แต่นี่ฉันศึกษามา
ศึกษามาจาก
ต้นปลูกแบบนี้ต้นมันจะเตี้ย
ต้นจะเตี้ย
ถึงแม้พันธุ์มันจะเตี้ยก็ตามเขาบอกมานะ
พันมันก็เตี้ยอยู่แล้วมันจะไม่ให้มันได้สูงเลยใช่ไหม
คุณกุ้งจะได้แบบประมาณว่าไม่ต้องปีนขึ้นไปไงเหมือนลิงอ่ะ
ไม่ต้องแน่นมากอีหนอ เดี๋ยวมันหายใจไม่ออก
เจาะรูให้ละ
เดี๋ยวมันขาดอากาศหายใจ เหลือแต่ต่อ ต้นหายเหลือแต่ต่อ มะพร้าวหรือหญ้านี่แยกไม่ถูกเลย เหมือนกันเลย
เขียนงั้นเลยเหรอ
ใช่ใช้เขียนแบบนี้
ใครบอก
อินเทอร์เน็ต
เหรอ ไม่ได้มือถือมา
เบียร์ว่าพี่เต้ยพี่ผมแขวงกดตั้งลึก พี่เต้ยใส่แค่เนี้ย
ไม่เป็นไรเผื่อรากมันใช้ลงไป เผื่อมันต้องการสารอาหาร
เฮ้ยฝนจะตก
อัดทัวร์อ่ะทัวร์มาจะนั่งกัน เอาดินกบมาก่อน เดี๋ยว
ลงกันไม่น่าขุดซะลึกเลยเบียร์บอก
ครับ
ไม่ต้องเยอะ
เดี๋ยวใส่ตรงนี้
ขันเดียวพอเหรอ
เออขันเดียวก็ ไม่ต้องถึงขันอ่ะ
บ้านเลย
เป็นไงคะสวยไหมคะ
หมายถึงว่า
อันนี้ใช้วิธีคุณเล็กเหมือนเดิมนะคะ เพื่อพยุงราก
ให้พี่กุ้งเขานั่นมาลากมา
กุ้งถือเข็นมาเลย
ไม่กระทบกระเทือน โอเค
น่ะ พี่กุ้งยึดมาก่อนเดี๋ยวตกน้ำ
ทางเขาดิ เอามาดิ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวตกน้ำลูก
เดี๋ยวมันลื่นอะไรก็เกิดขึ้นได้
มันอยู่นี่
<laughs> เป็นไง แล้ว เล่นด้วยได้ไหม
แล้วมันจะลื่นหรือเปล่าต้องถกขึ้นมาเยอะๆเลย
โหดูมือเตยดังปีเลย
ผมจะให้ไปเอาของที่พี่เต้ยไปลงไปเล่นซะแล้ว
เอ้ยมือเหลือมปีเลย
ลื่น
เบียร์ลงมาดิ
ไม่เอา
มันไม่เป็นอะไรหรอกมันเย็นมากเลย
มันบอกมันกลัวพลาด
พี่กระโดด จมแล้วพี่ก็ว่ายว่ายว่ายได้เลยเนี่ย ตรงนี้น้ำใส
น้ำใสน่าเล่น
มืดแล้ว
หืม
มืดแล้ว
แล้ว
กลับกันเถิด
กลับแล้วเหรอจ๊ะ
จ้า
ตอนนี้ทำอะไรบ้างเนี่ย
ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้
ปลูกพวกขนุนมะพร้าว
โอเคโอเคช่างมันไม่เป็นไรหรอกวันนี้แล้วก็ ทำอะไรไปเยอะเนาะ
จ้ะ
กะว่าจะถางหญ้าก็ไม่ได้ถาง จะทำอะไรก็ไม่ได้ทำ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า จะตื่นไหวเปล่า แปลกก็ต้องมาเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันอีกทีนึงนะครับ เจอกันอีกที
เจอกันอีกทีวันรุ่งขึ้น
วันรุ่งขึ้น บาย
บ๊ายบาย
วันนี้มาทำอะไรเนี่ย
รวมพลปลูกป่า ตอนนี้กำลัง เตรียมตัวปลูกต้นไม้ประมาณ20ต้น
จริงๆจริงๆอ่ะเราอ่ะกะว่าตื่นมาจะถอนหญ้าเนอะ
ถอนหญ้าฝั่งถนน
คราวนี้เปลี่ยนแผนแล้วไม่ไหวแล้ว
ดูดิ
มันน้ำมันท่วมไปแล้ว
น้ำมันท่วม
มันลำบาก
ไม่รู้จะถอนยังไง
เลยต้องเปลี่ยนแผนมาปลูกต้นไม้ต่อคุณกุ้งเขาจะเอาให้ได้เลย
ปลูกต้นไม้ต่อเนื่อง
อยากจะได้ไม้ผลอีก
ใช่หน้าฝนต้องปลูกต้นไม้
ได้อะไรมาบ้างจ๊ะ
ได้ฝรั่ง
ชี้ ต้นไม้
ได้ฝรั่ง3ต้นได้โกโก้มา2ต้นเลยมะค่ากับประดู่อย่างละ5ละมุดหรืออะไรนะ
ฮะละมุดไม่มีมังคุด
อ๋อมังคุดโอ้ยของโปรดกุ้งซะด้วยสิมังคุด กำลังเอา
ต้นไม้ป่าแต่ได้ไว้แทนต้นสักที่ตายกัน
อ๋อแล้วไม่เอาลงอ่ะ
วางไว้นี่เลย
ก็เอาวางเลยดิ
หมดเลยเหรอ
ตอนนี้ไปส่งน้อง เอาต้นไม้มาวาง เพราะว่าทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากปลูกป่า เอ้ยปลูกต้นไม้ก่อน
เที่ยวอ่ะ
อันนี้เรายังไปปลูกอะไรเนี่ย เรากำลังจะไปปลูกอะไรจ๊ะ
ปลูกผลไม้
ผลไม้ ก็จากต้นโกโก้ที่ตาย
เขาให้เอามาเปลี่ยนต้นใหญ่ด้วยไฮโซ
ใจดีใจดี
ไม่เข้าใจจัง
ใจดีลูกค้าประจำเรียบร้อยแล้วเบียร์ไอ้เละอีกแล้วกู
ไปไม่ถึงไหนเลยไปถึงนี้
รถติดลม
หิ้วไปง่ายกว่าไหม
เออ
เออ ไว้แม่ง
ว่ารถเข็นไว้นี่แหละ
เออ ไปไปไป ได้อีกแล้วติดลม สภาพนี้เลยเหมือนวันนั้นเลย <laughs> ไม่เละ
รถเล็กยังติดลมเลย
ๆไปบรรยากาศดีฝนตก โอ้โหโตเร็วกว่าข้าวก็หญ้านี่แหละ
ไหน
นู่นน่ะเป็น <laughs> แล้วของเราต้องมาทุกข์ทรมาน
เป็นจะดีเลยย่า
อะไร
เอาออกไหม
อะไร
ต้นเนี้ย
ได้ ต้น2,000คุณกุ้งไม่ได้แล้วเนี่ยตายแล้ว
ขออนุญาต
โอ้โห
รื้อถอน ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วอาจจะเหลือแล้วเนี่ย
ตายไหมทำไมรากมันเยอะจัง
ตายสิจ้ะ ตายแล้วจ้ะ
ตาย
ไปไม่รอดจ้ะ
ดูดิหลุมนี้มันเป็นอะไร
เออน่ะน้องจัดการให้
เอ
อากาศดีอากาศดี เป็นครั้งแรกที่เราทำงานกลางฝนในวันที่2ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างอะไรบ้างเป็นธรรมดา ร้อนกันมาทั้งตลอดเลยคราวนี้อาทิตย์ที่แล้วแล้วก็ฝนละคราวนี้แล้วก็ได้ฝนอีกทำเองกันอีกก็ คนที่มีความสุขที่สุดก็ได้เป็นคนนู้นน่ะนู่นน่ะเอาละ บอกว่าจะเอามาให้น้องกลัวน้องเปียก แต่มันใส่เองซะแล้ว อะไร
ไม่เอาละบูท
ไม่ถนัดใช่ไหมล่ะ
ใช่
เออ มันต้องเป็นรองเท้านินจาเว้ย อยากไปหาซื้อรองเท้านินจา
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ ต้นไม้พี่หมด
ไปแล้วเบียร์เอาไปแล้ว
เบียร์ต้นไม้พี่ ต้นไม้พี่อะ
ได้ไง
จะปลูกฝรั่ง
อ๋อแต่ฝรั่งตรงนี้ไม่เป็นไรตรงไม่เป็นไรหรอก ต้นเดียว ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยเขาอยากปลูกเขาอยากปลูก ตรงนี้ของกูแม่งไม้ป่าหมดเลยแม่งเอาฝรั่งมา
ก็ดีมันมีเพื่อนมาแล้วหนึ่งสอง
อ๋อ
ก็จะมีอีกสักสาม
แต่เพื่อนมัน โดนแดกใบหมดเลยนะ
สงสัยมันอร่อยไง
อ่า โอเค
โอเค perfect
โอเค
ค่อยๆอย่าให้มันกระทบกระเทือน
เอา นั่นก่อนเอาถุงดึงขึ้นก่อนตรงถุงโอเคพอแค่นั้นพอละ
แล้ว
โรยแล้วป่ะ
ใส่ดินใส่ดิน
โกย ใต้ดิน
ใส่ดิน
นี่ไงใส่ดินมันก็เหมือนนี่
<laughs> เอาหมดเลย
โอ้ยถุงเดียว
ไม่เอาทั้งถุงเลยกลัวตาย โอเค โอเคโอเคนี่ฝรั่งเขา <laughs> ที่เขาเต็มใจนำเสนอ ว่าเขาจะเป็นคนปลูกเองแค่นั้นเองที่เหลือไหนน้องมันจะไปปลูกให้
มีตรงนั้นน่ะสองต้นโกโก้พี่น่าจะตายแล้วแหละ
<laughs> เออตายแล้วก็เอาไปเปลี่ยน
อย่าไปดึงออกนะ
เอา
ปล่อยมันไว้
ก็มันตายแล้วเขาก็ให้มาเปลี่ยนแล้วไง
ก็เดี๋ยวพี่กลับ เดี๋ยวผมดึงใบออกให้
เออร้านนี้เขาอุตส่าห์การันตีให้ด้วย
ปลูกตรงนี้แทน
โซนหน้านี่เคยมีไม้ป่าป่ะ หรือว่าเป็น
เนี่ยไม้ป่าหมดเลยรอบตรงเนี้ย
นี่หนูปลูกตรงนี้เลยหนึ่งสอง
รอบพวกเนี้ยที่เรามาปลูกกันน่ะก็ไม้ป่าหมดเลย
มันจะขวางรถไหม
จริงๆอย่างไม้ป่ามันน่าจะอยู่โซนหลังนะแล้วก็ข้างหน้าเป็นทำเป็นสวน
ไม่พี่กะว่าเอาเป็นตัวเอาแบบว่าให้มันสูงสูงแบบว่ากันร่ม ร่มไง
พี่ก็อยากให้แถวนี้เป็นสวน
เออ
เป็นสวนผลไม้อ่ะ
สวนหน้าบ้าน
เออ
ถ้าเรา
เนี่ยดูสิจะมาตัดจะมาถอนหญ้ากลายเป็นปลูกข้าวแทนแล้วเนี่ย
เพราะว่า ไปซื้อข้าวมาให้เบียร์ปลูกไหม
น้ำทะลักเข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ยโอ้โห
เหมาะกับการปลูกข้าวมากเลย เนี่ย
แล้วเราก็กลับมาถึงตอนบ่าย หลังจากปล่อยน้องมันไป ฝนตกอีกแล้ว
มันเปิดล็อกไม่ได้
แต่เราไปดูผลงาน รู้สึกว่าน่าจะได้แต่ไม้ผล เพราะไอ้ไม้ที่จะมาซ่อมอีก10ต้นยังอยู่
เอาเข้าไปข้างในสักห้าไหม ปลูกข้างในด้วย
เอา
แทนอันที่มันตายอ่ะ
นี่เหรอ ไม่เอาไม่เอา
อยากให้มันต้นใหญ่ๆข้างในอ่ะ
อ๋อ งั้นแบกเข้าไป ต้นอะไรนะต้นชิงชัง
ฮะ
ต้นอะไรนะชิงชัง
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเหรอ
ไม่ได้มีชิงชังอะไรเลย
ต้นอะไร
มีแต่ต้นรักกัน
ไป ดูผลงาน นานี่นึกว่าเสร็จแล้วแล้วเนี่ย กะว่ามารับแล้วไปกินข้าวเลยแล้วเนี่ย
ก็ไม่รู้จะหาทำเลตรงไหนอะเดี๋ยวขุดไปเดี๋ยว ก็ไม่โอเคอีก
ไม่โอเคเลย
เนี่ยเหลือ
ตรงไหนดีวะ
โกโก้สองต้นเนี่ยถ้าตามผมขุดอะผมขุดได้หมดอะ
ไหน อ๋อ
ตัดหญ้าความฝันจะตัดหญ้า
มันไม่ใช่ตัด
ความฝันที่จะตัดหญ้า เพราะถ้าน้ำอันนี้มันแดงนะมัน ยังไงวะเนี่ยมันยิ่งแดงยิ่งแดงบอกเนี่ย ถ้าเกิดมันน้ำมันแดงแล้วมันล้นแล้วไปกินตรงนู้นตรงนู้นก็แดงมาด้วยไหมเนี่ย ลำบากใจ
เธอก็สูบน้ำแดงเอาออกไปก่อน
เร็วรอขุดอยู่
ออกไปไหนอ่ะ
แล้วก็สูบน้ำใสเข้ามาเติม แต่มันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย น้ำเยอะแล้วนะ
ก็น้ำแดง อ่ะค่อยว่ากัน
เสร็จแล้วอีกหนึ่งต้น อันนี้ ไม่แน่ใจมะค่าหรือประดู่ แต่น่าจะเป็นมะค่ามั้ง เนี่ยนี่ก็ว่าง สาขุดแล้วก็ปรุงไว้ไง หลุมอ่ะ
พี่บอกจะเอาดู
ไม่เอาเอาริมนี้
เอาตามใจมัน
เริ่มร้อน นี่ขนาดว่า ฝนไม่มีเลยนะเอ้ย แดดไม่มีเลยนะ
ลมไม่มี
แต่ลมไม่มีก็ เหนื่อย ต้องการน้ำเย็น เหี่ยวแล้วอ่ะ
อะไร
ใบ
เอาน้ำรดสิ
ไปเอาน้ำมาตักราดก่อน ต้นสุดท้ายของวันนี้
รีวิวเนี่ยที่คุณกุ้งได้เอาไปเอามาเนี่ยซื้ออะไรมาบ้าง
เมื่อวานกุ้งไปซื้อไผ่ตรงมาหนึ่งต้น ที่ซื้อมาหนึ่งต้น
มันมีเหลืออยู่ต้นเดียว
ก็เพราะว่ามันเหลือต้นเดียว
แล้ว
แล้วมันก็ขนาดบ้องเท่านี้ เอาขึ้นรถมา
อันนี้ไม่ได้นี่นะฝังลงไปแล้ว
เว้ย นะ
ฝังลงไปแล้วด้วยนะ
ฝังลงไปแล้วอย่างลึกนะ
จริงๆก็คือยาวแทบ
เท่า ยาวเท่าตัวเรา
สูงกว่า
ตัวสูงกว่ากุ้งเหรอ
ประมาณผม ประมาณนั้นแหละเอาเข้ารถมา
เหรอ
ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ซะแล้ว
รดน้ำยัง
รถแล้ว
โอเค
คิดว่าจะไม่ได้ซะแล้วอยากหาไผ่มานาน ไผ่ตรง
โอเค
เสร็จภารกิจวันนี้เลยเนี่ยเดี๋ยว
ทำอะไรไปบ้างอ่ะ
ทำอะไรไปบ้างทำไม่ทำอะไรเลยเนาะ
ไม่ได้ค่อยได้ทำอะไรหรอกส่วนใหญ่ก็
เดินเล่น
เดินเล่น
ครับ
เดินยิ่งเหนื่อย
ไปแต่เรากลับไป
ไม่ไหวจะ
เรากลับไปดูตรงนู้นกันที่เราปลูก
นกตัวไหน นกพิราบอ่ะนั่นแหละมันเดินหาเหยื่อหาหนอนกินอยู่
รู้ได้ไง
แล้วก็มันไม่เดินไปไหนเลยมันเดินแบบง่วนเลยอ่ะ
มีอะไรให้เราช่วยหรือเปล่า
ก็เอาหนอนให้มันกินดิ หนอนอยู่ไหนอ่ะ
หนอน
น้อง
ตามมาตามมาตามมา
เอา เต้ยเต้ยช่วยน้องด้วย โอ้ยตายลูก ตกใจไหมคะ
ปลูกไปตรงไหนบ้างเนี่ย
แถวนี้แหละ
นี่ต้นอะไร
ต้นนี้เหรอ ไม่รู้ประดู่หรือมะค่าต้นสูงสูงอ่ะ ฮะรถแค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละ
โอ้ยตาย
ฝนก็ตก
ขันหรือเปล่าเนี่ย
ต้นอะไรเนี่ยโกโก้ มันมองหน้าด้วย เปิดเยอะหน่อย มันห่วงเหลือเกิน นี่ต้นอะไรเนี่ย
โกโก้ เขาให้มา3ต้นฟรีๆ
เอาอะไรอีกอ่ะ ใส่ไป
โอ้โหทำไมน้ำมันใส่ได้ใจอย่างนี้ ดูดิ
ฝั่งนี้
เป็นไงโลกน่านั่งเล่นไหม
ก็บอกแล้วถ้ามีกระบะ
ทำไมต้องมีกระบะด้วยล่ะ
ก็มันเลอะไง
เสื้อผ้าก็เปลี่ยนไง
เออเสื้อผ้าก็มี
มีต้นอะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้วเนี่ย
มีอยู่ต้นเดียว
เล่นน้ำโคลนนะไม่ได้นั่งเล่น
ต้นอะไรนะ พยุง ไปดูต้นมังคุด
ใส่ปุ๋ย
เออจุลินทรีย์
เขาใส่มาแล้วเขาให้ปุ๋ยมาแล้ว
ใครให้มา
ก็พี่เขานั่นไง
ให้ตรงไหน
พี่กิ๊กน่ะ ถ้ามังคุดเขา นั่นใส่ให้แล้ว
น่าเล่นไหม
ลอยเป็ดปะล่ะ
เออเอาเป็ดไป
เก็บ เดี๋ยวมันไปไกล
ฮะ ไม่ใช่หมายถึงว่าเราลอยไปกับเป็ดด้วย เออนั่งเป็นเรือลอยไปเลย
นี่ก็มะพร้าวน้ำหอม
ไหนอ่ะ โอ้โห รดน้ำแบบสะใจมากลูกพี่ มันต้องอย่างนี้สิ โอ้ยเหนื่อย ไป วันนี้ก็ เป็นอันเสร็จพิธี ขอลาผู้ชมชาวบ้านทางบ้านไหม
ทางบ้าน ทางมือถือทางช่องทางธรรมชาติก็ได้
ผ่านช่องทางธรรมชาติ
ใช่
ขอลาทางผ่านช่องทางธรรมชาติ ลาออนไลน์ก่อน พบกันใหม่ อะไรวะ
คลิปหน้า
EP หน้า
EP หน้า
แล้วก็ฝากติดตาม แล้วก็กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ
ขอบคุณครับ
พบกันใหม่ EP หน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย